นี่ตุ้มมึงอย่าบอกนะว่ามึงจะล้ม
ก็ แม่นัดเขาไม่สบายอ่ะพี่คือเขาต้องใช้เงินอ่ะ
ฮะ แม่มันเกิดใหม่หรือวะฮะ ก็เมื่อเดือนที่แล้วกูเพิ่งไปเผาศพแม่มัน
พอเข้าใจกระบวนการของเสียงบ้างไหมครับ เห็นไหมมีใครจะถามเรื่องกระบวนการของเสียงบ้างเสียงยังมีความวิธีการใช้เสียงเนี่ยก็ยังมีอีกหลาย ๆ แบบมากมายเลยที่เราจะใช้ไม่ว่าจะเสียงอยู่ในงานภาพยนตร์จะเป็นเสียงบอกเวลา เช่นนาฬิกาปลุก ตีระฆัง อันนั้นเป็นเสียงเพื่อใช้บอกเวลา เสียงที่อยู่ ในเสียงที่จะพูดถึงอารมณ์สถานการณ์ข้างใน อย่างเช่นการดูทีวีการอะไรเงี้ยก็คือเสียงที่อยู่ในฟิล์ม นะฮะ เสียงแต่ละแบบเราลอง เสียงเนี่ยในการใช้งานก็คือการสร้างอารมณ์ของตัวหนังให้ดูสมบูรณ์ขึ้น โอเคนะครับ ซึ่ง อันนี้การบรรยายเรื่องเกี่ยวกับภาพ เรื่องเกี่ยวกับการใช้เรื่องกล้อง การใช้ลักษณะมุมภาพ การใช้แสง การใช้เสียง ก็ เราจะพูดคร่าวๆในส่วนของตรงนี้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราจะลงลึกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้detail ในการศึกษาค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีงานทำกันเนาะว่า เพราะว่าเรามีงานที่พี่โอมสั่งให้เมื่อวานใช่ไหมครับ ว่าให้ทำพล็อตหนังแต่ละแบบนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอ เอางานที่เราเรียนมาวันนี้ก็คือเรายกตัวอย่างแค่หนึ่งซีน เราเอาหนึ่งซีนมาเล่าเรื่อง ซีนนั้นอะประมาณ1นาทีหรือ2นาทีในหนังเราอะเรายกตัวอย่างมาแล้วลองนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นการลองจัดแสงดีว่าหนังไซไฟจะใช้ลักษณะไหน หนังดราม่าจะใช้แสงลักษณะไหน นะฮะหนังโรแมนติกจะใช้แสงลักษณะไหน จะใช้มุมภาพขนาดไหนก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่าผลสัมฤทธิ์ในการเรียนรู้อันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ มา step พอถึง step ปุ๊บตรงนี้ก็จะออกมา แต่เวลา insert tape ก็คือเราจะกดตัวนี้เข้าไปก่อนปุ๊บ แล้วก็ระบบ mechanic มันจะดึงเทปลงไป พอเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราค่อยปิด โอเคนะครับ
น้องทุกคน
ตัวนี้จะเป็น viewfinder
ใครต้องการความโลดโผนจน
เราใช้ในส่วนของ ซูม handheld ใช่ไหมครับ เราก็มาปรับตรงข้างหน้านี้ ปรับตรงข้างหน้านี้นะครับ มันจะมีคำว่า servo
อยากได้ใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมแจ้งที่สตาฟได้นะคะ
อันนี้คือ อันนี้ focus ring เดี๋ยวพี่ดูให้
เคลียร์แล้วก็เล่นแล้วค่อยลงมา แล้วก็เต้ยเต้ยเต้ย
ใครพร้อมแล้วลงตัวแล้วก็ถ่ายได้เลยนะจ๊ะ คะ จะผู้หญิงเอาผู้ชายคะ
ช่วยกันดันไว้ เข้าใจไหมเข้าใจไหม ช่วยกันไว้ จากนั้นก็ แล้วก็ไฟดับ
ก็ได้ไง ดึงเอาลง ดับกันหมด ดับกันหมดกรี๊ดกันปิดกราวปิด
เรียกว่าฟิล
มันก็ต้องเอายืมกล้อง
แล้วมันมีฟิลเตอร์ในตัว
ฟิลเตอร์อะไรครับ ND
เป็น
ฟิลเตอร์อะไร
เป็นสีฟ้า
ฟิลเตอร์สีฟ้า
เพราะว่าตัวกล้อง ก็เราเอาซูม ซูมมาชานะ
ดูเลยทันที
เดี๋ยว
ซูมมาชา
เดี๋ยวออกไปก่อนออกไปก่อน
โอเค
เดี๋ยวทำไมนะถอยออกแล้วซูม
พอเราซูม
ไม่ได้ใช่ไหม
เข้าใจป่ะ
ตอนนี้ก็ได้แต่ว่า
ตอนแรกอยากได้เลย
เรามีเวลาอีก15 นาทีนะครับ
แล้วกล้องจะเลื่อนมานี่เลย
ก็คัดแบบไม่ได้
ตกไฟดับแล้วก็เอียง
แล้วก็เอียง
ใช่
สั่นให้
สตูดิโอเลยนะเว้ยมึงให้กูทำท่าจิ้งคิดแค่เนี้ยนะ
ได้ตังค์ฟรีป่ะ
ไม่มึงเป็นแบบเป็น
เรียบเรียงอะไร
คือหมายถึงว่า ถ้า4 ปีกูไม่มีใคร
รอให้เธอหลบใจก่อนแล้วค่อยคัด
ไอแม็กเอาตรงนี้เนี่ย
ต้องรู้ว่า
ทำไมก็ได้มาตรงนี้หน้าพี่เขา ตรึบ
แต่ว่าต้องให้เดินติดๆกันนะฉากที่เดิน ทันไหม
เป็นซีนที่ หยุดเราจะไม่ให้บอกว่าเป็นซีนอะไร เราจะไม่ spoil กัน
เราเป็นซีนที่สนุกมากค่ะ
ซีนที่สนุกที่สุดในเรื่องเลยหรือเปล่า
อันนี้ไม่แน่ใจต้องติดตามเอาเอง
ขายเสียเจียงได้ไหม
เสียเจียงจะให้กล้วยหรือเปล่า
โอเคขอบคุณมากนะคะสีแดง
โรแมนติกจริงป่ะ ไม่จริงครับ
เฮ้ยเราว่าแบบคนแสดงแบบโอเคออกนะ
ตาม เสียเจียงเหมือนกัน
ตามเสียจริงเหมือนกันโอเคอ่ะสังเกตว่าเหงื่อการท่วมเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้าง
หนังแอคชั่นนะแอคชั่นจริงๆเรื่องจริงเจ็บจริงนะ
ใส่ไฟมีคู่แข่งและเรื่องจริงเจ็บจริงพอกัน คิดว่าเราจะสู้จาพนมได้ปะ
สวิตช์เป็นตัวนี้เลยครับพี่
คนละคนเลยครับไม่ใช่ผมผมก็คือผมไม่ใช่จา
นี่ ตบมือให้หน่อยค่ะ เราไปสิมีคนบอกว่าไปสยองกันที่หน้าพี่แอมค่ะ
ก็ตัวละครหลักไงครับพี่
แล้วเป็นไง ปัญหาที่พบอุปสรรค
เรื่องไฟครับ จัดไฟให้ผีค่อนข้างยาก
จัดไฟให้ผี
ใช่มุมกล้องก็ยาก
เราก็เลยต้องไปเรียนรู้การจัดไฟให้ผีต่อไปนะคะ โอเค สุดท้ายตลกตลกไหมคะ สักคน หนังตลกค่ะ
ก็มีตอนที่แบบตอนที่ถ่ายทำครั้งแรกไม่รู้ว่าให้แบบ คือตอนแรกผมรู้ว่าเอามาตัดต่อเสียง ก็เลยถ่ายแบบถ่ายจากกลางเรื่องมาหน้า
อ๋อเลย
แล้วทีนี้พี่เขาบอกว่ามันไม่มีตัดก็เลยห้ามถ่ายแล้วก็แบบอะไรที่เราเล่นไว้มันก็
ก็หายไปหมด
แล้วแบบฉุกละหุกแล้วก็ปัญหาที่สองคือแบตหมดเลย ก็เลยแบบ
41 วิ
ยังไม่ค่อยจบ
ไม่เป็นไรเราจะมีเวลาให้คุณไปถ่ายหนังได้
แล้วก็แบบไม่ว่าแบบ คือทำ comedy ใช่ไหมกะว่าจะแบบไปใส่ sound ทีหลังก็เลยถ่ายเงียบไปด้วย ทีนี้ปัญหาเลยครับ
โอเคไม่เป็นไรปัญหาวันนี้มันมีค่อนข้างที่จะเยอะระหว่างการเตรียมงานหรือว่าอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่ากล้องเป็น format ไหนอะไรยังไงใช่ไหมแต่ว่าที่เราเอากล้องมาให้ดูทุกรุ่นเนี่ยก็คือกล้องมันสามารถทำงานทำหนังสั้นได้ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็น format ไหน อยู่ที่เราจะเอานำมาใช้มากกว่าถูกไหมครับ
ก็คือเราก็คิดว่า thriller ยังไงวะให้มันดูน่ากลัวดีๆ ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะได้ผีแต่ว่าผีอะไรที่แบบมันดูน่ากลัวสำหรับชีวิตเราควรจะเป็นสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันคือรถไฟใต้ดิน <laughs> เรื่องนี้ก็จะเกี่ยวกับว่าคือมีผู้ชายกับผู้หญิงคนหนึ่งคู่หนึ่งใช่ไหมครับเขาเคยพบรักกันครั้งแรกที่รถไฟใต้ดินอะไรเงี้ยแล้วเกิดว่าจู่ๆวันหนึ่งเขาต้องเลิกลากันเงี้ยแล้วสิ่งที่เขาทำให้กับ ปัญหาของการ เลิกกันครั้งเนี้ย ทำให้ผู้หญิงแบบเกิดความอาฆาตแค้นแบบว่าเธอทำอะไรผิดพลาดแล้วเขาแบบฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย ความอาฆาตนะก็จะตามเขามาแล้วเกิดวันหนึ่งเขาเกิดกลับมาเจอกับเหตุการณ์สถานที่เดิมอะไรเงี้ย เขาจะทำตัวยังไงเจอปัญหายังไงเป็นนั่นแหละครับเป็นเรื่องของผีที่มาหลอกคนรักเก่า ใช่
เดี๋ยวขอดูก่อนถ่ายไว้หน่อยเนาะว่าจะตรงกับไอเดียที่เราอยากจะนำเสนอไหม
ในซีนที่ถ่ายไปเนี่ยคือเป็นซีนที่ยกมาจากในพล็อตสั้นๆก็คือเป็นซีนที่เหมือนกับว่าเราถ่ายตอนอยู่ในทางเดินรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรเงี้ยครับ